สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยป้าป้าเมนี้กับลูกตื่นแล้วนอนเป็นตื่นแล้วพี่น้องเลยอารมณ์ดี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 ป่ะเฮ้ยอารมณ์ดีป่ะอารมณ์ดีป่ะฮึฮึฮึอื้อ เฮ็ดอึมคึ้มอยู่แท้วนชิโตกบ่วนชิโตกห้ามเข่าไม่ตู้บ่เฮ็ดอึมคึ้มอยู่แท้บ่บ่เฮ้ยอะฮ้ะมักแบบนี้นะ หานอนทั่วใบเวซี่นะมักแบบซี่นะบหบอเหรอเอเฮ้ยบหอมากบ่แบบซี่นะเอฮึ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 ฮฮเห็ดเห็ดอึมคึมอยู่แท้ยิ้มเลยกว่ายิ้มแน่

นอนบอนตัวดีไหมนอนบอนตัวไห้ไอ้บวมากว่านอนบอนเจ้าของนะเฮ็หมากว่่าว่าบามากว่ออืมอุ้ยอ้เชือดคนนีหน่อยนี่เอ้า

tôi mà, hai vợ chết mời đi. Va. Vi do nhạc gil cầu khẩu, do nhạc kêu khẩu Vi do nhạc gil cầu Men ong bọn đồ đồ mắt Men làm cho mọi việc Men bác bách biết dạng vậy Men loong vậy mất Nancy lạy hoạt Men mặt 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 Mày mặt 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 บ่มักบ่นี่น่ะอีอีล่ะบ่โลวะบ่มักบ่บ่เจ้าของเอ้วะอีหยังโอ้ยกล้องแม่คือมัวแท้บัดนี้สิเก็บกล้องกันเด้อฮะยิ้มบัดนี่เมื่อกี้นี่ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยฮะยิ้มใส่กลองแม่นี่ หาโช่พุงอีกเลยพุงใหหน่อยหนึ่งกัไเ้โหเปิดอีกเลยก็กล่องแม่คือมัวถิ่ก่อนปิดเมียพุงนะน่ะโช่ออีกเลยพุงใหหน่อยหนึ่งกัได้ยโอ้ tên nếu là ý đều nì cứ nhạc cho tè phun thế ờ ờ nè non bên à. à, ha mẹ bảo nam mày chị ngọn đơ ờ năm hai lăng ba non thả đơ đi là non như ơ đâu, ơ đi Hải vợ nè, hải quá Hải quá Mà ra đụng ra đây ra Mà ra Mà ra Đi làm hải chắc Vâng Đi làm hải chắc này phải làm Hải quá Vâng Hả Vâng Đi làm hải ba luôn mừng chắc Vâng Hải ba luôn mừng chắc chưa Từ non mày chín năm lớn Chín năm lớn nè Chín lớn nè Chín lớn nè Mua dạng vâng ไม่อยากบ่กินนั้นนะกินนั่นนะหนำนะอยากเรือยบ่อยากเหนื่อยดีลาเพลินดีลาบ,ลาบ่นี่นะบ่ะเฮ้ยคนหน่อยๆมีมีลงมีลากินนั้นนะกินนั้นนะแนะนะนะม่บอกนะ

ลมผัดอันเอจะงอต๊เปิดตะพุ่งให้ป้าลุงมึงเจ้าในน่ะอี่ลายลมนวลน่ะจ้าแม่ช่วยอ่ะอขี้ด่างออกมาแล้วนี่ือคอกอยู่นี่ Vâng. À, nhạc hai đây đừng gì cái chắc chồng mà chắc chữa bạn thì đừng khi phải bớt áo áo một đứng được chồng này cặp bộ này đúng chồng hả vò cho từ hung thế vò vò hả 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 hả, hả. hả.

bưng mẹ lòng mừng bưng à Ôm Ôm à Ôm bỏ lại bỏ Hửm Chẳng xẹp đâu mẹ ôm à Bơm à, à. Yeah. <laughs> <Yeah. cười> à? à? A cho con Hửm เฮ้นี่ยมึงยังอืหอหึอืมอืยรืึึกมาเ้อยากไปใจเฮ้ยแม่อุ้มห้าหลอเด้เด้อพาไปหาอทองมาเด้เด้อ ให้แม่อุ้มไปสายบบดน,นี้เฮ้ยอุ้มไปหน้าบ่าเฮ้ยไปบ่อฮือฮู้ยจัดเพลินบ่ลักไปหน้าบ่าลักลักไปปะพ่อบุญเนานะเนาะลักไปปะรถเอาลดเนาะเกี่ยวเขาช่วยมีตู้เท่านะเฮ้ยนะไปบ่ ไหนบอไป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 อยากไปบ่ลูกบ่บ่บอเฮ้ยยางไอ้ดุ้ยไอ้เป็นไก่ไอ้ดุ้ยยางไปไหนถาพ่อถาทางรถพ่อห้าหอดก่อนจังไปเนาะเนาะเนาะทางรถพ่อห้าหัวหอดเนาะเนาะถารถหอดก่อนเนาะจังไปเนาะ เนาะอย่าดึงก็ดูเสือนเบื่อีไหนโอมเมี่ยวกับโอมรถแต่คันนฮมอย่าดึงเสื่อยบออออมเป็นอะไรเสือแล้วนี่มันหอนบออบอแกออกแล้วบออบอหอนบอมาหน่อยเอ้ย à ơi ừ, mày cái cậy đồn Hả? Đừng nhìn này Mẹ bảo nhầm để già lời Bỏ Hả? mày hòn bỏ Bởi phung phung cái nổi cái giặc chô nè ơi, ใช้เพลินเลย้นั่งแงนั่งขาลองดองเยวอ้ปิดปิดปิแม่ปิดหายเลยแม่ปิดหายเลยปิดหายเลยพุงเลยเด้อเป็นอย่างอยากไปใช้เฮ้ยยังหาแม่พลารออีกหรอบ่อ ดาวคาเลาะอ,อีกแล้วบ่บ,บ่เวลาเมพาเลาะดูรกระมแตนน่นอนกีแต่นอนเหมือพนนา,าเลาะน,นั้นบ่โทรให้มิตู้ไว้มาอุ้มไปม,มิจูตึ้งตึงตึงต้งตึงต้งหูงงงงไปบ่บ,บ่โทรให้มิตู้มาเลยเลือ

Wah. Wow. Mana? Hmm? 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 Ting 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 Từ từ nó là ai chào nó hong chút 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 à, chút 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 หายบ่อนี่ยนะบ่อสองบ่อบ่อหายบ่อเฮ้ยเออบ่อบ่อเฮ้ยอุ้ยหมุดแทืฝนตกหตข้ามเข่าตู้แล้วบอที่ตกข้ามเลยเจ้าชีหายแม่ผ้าไปเลาะใส่ลูกหล้าตอนกลางเวนมันฮอนเด็ด ตอนแรงก่อนเ้อตอนแรงเ้อแม่สิอุ้มาะหนาเฮลือนเนอเเนอะเ้อตอนนี้มันหอนนะลูแหละมยังหอนเละอยู่เลยนยังหอนเละอยู่เลยหอนเละอยู่ไดนมึงแน่ดินน่น่น่่ตกเลยนี่ต๊ที่นอนเน่นี่อีหล่าตกที่นอนเน่เน่น่เน่่ นี S <S ่นี ER um ่นี่นีูู่ตกบนนอนนะคูบอรึกได้เจ้านี่ได้บ่เฮ้ยกินนมลายแล้วลิ้นเก่งเม่อเจ้าบ่บ่บถีบบุ้นบุ้นดบ่บ่ถีบบุ้นบุ้นมารดบ่ถีบจักรยานบอ số khắc bạn này. Ao sông chay xác Ao ao ao. Ao. là Ao. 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 là Ao. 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 về Ao.

thì lên tên cho lên té lên tên thì cho cái anh nó dây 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 ok quá bộ ok bộ ok vậy này Ờ. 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 bộ ok bà ơi cứ điền năm like anh gì đấy anh thì bò bà ơi cứ điền năm like ฮะเบ้งแม่เ์เสียใจเอื้อคือ <c oughs> ดิ่นน้ำลายมึงแน่น้ำลายแปะอีกเด้อเหรอหอ,อน้ำลายแปะอีกเด้อและน้ำลายแปะอีกเด้อเลยใช้บัตรใช้บัตร ตือนอนไมเพันชดซื่นพี่น้องไหมดินคึกคักดินกระบุกกระบับเวลาพันนอนอิม่มพ่นกระซี่บงงงงเงี้ยเมียนบอเมียนบอตกบนนอนอะไรเจ้าไหนให่แกงตงกบนนอนอะไรนี่ไหนอ จมหยังนมก็กินอิ่มแล้วเจสิจมหยังอีกบ่านก็กินแล้วนมก็กินแล้วถ้าให้อุ้มน่ะมันห้อนแล้สิไปเลาะอยู่ไสูบ่ดยลูกบ่บ่ได้ยังลูกยงบ่บ่างจ๊ะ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 

ตนุ่มนะป้าจอยให้กินได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นตื่นได้จักภาคนึงแล้วป้าจอยถึงถ่ายคลิปเนาะให้เพิ่นกินกินนมอิ่มแล้วถึงมาถ่ายคลิปเพิ่นน้องเพิ่นก็ฉี่โมหิวหรอกก็ฉี่โมหิวหรอกจะเอาน้ำให้กินก่อนเอาน้ำให้กินก่อนนมได้ก็ต้องกินน้ำนาะเนี่นี่กินน้ำทามนะจังหวะ thấy chưa nhìn mơ ý đi ý thấy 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 ý mơ không? Yên không nào Hả? Cho อ,อ,อิ่มเลยก็ทำปากกหรเฮ้ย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 เบี้ยประการเปิดแต่พุ่งให้ป้าลุงเม,มิงอกแกเฮ้ยเฮ้ยตดแต่พุ่งให้เมึงอันนี้โซ่แต่สมบูรณ์อันนี้มึงนี่สมบูรณ์นะคนกระปองอยู่นี่

เจ้าพุ ite, so ah. ่งอย่างไดบฝานี A ่เลยเเดเดไเฮรยบอมานกินให้ปิดตกระดึงอีกหาหาเนี้ยขักบานี้ดึงทั้งโฉงห้อมบานี้หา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 อูเมืองแข็งนมาพี่นอ

Ừ, hôm khen cái đấy ôm ừ. mươi này coi Ôm mươi này coi này Bên nhá, mình đã trôi được này Bò Lúc bên nhá Cứ mặc bởi phun hay lúc ดกึกเลยเกินเน่เน่ใหญ่ดึกเลยเหี้ยแผลยิ้มแมวมันยิ้มแมวมันแมวสิอุ่นไหมยิ้มนได้ยิ้มหรม่ยิ้มหรือมยิ้มก่อนอ่านตาวัดก่อนเปิดยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มแมวไหมเอ้ยทำยิ้มทักเถะยิ้มบ่เี่อันนี้บ่ยิ้มกัอนให้อันนี้นะอันนี้นะให้อันนี้นะ

ยิ μέ, ้มเลยแม่ยิ้มเลยแม่ยิ้มก่อนยิ้มก่อนวัวยอหายม่ได้แมวอุ้มเนี่หายเลยยิ้มก่อนแม่เอ้ยอุ้มใคยเนี่ยมันไหมแม่เอ้ยอุ้มใคยเน่แม่เอ้ยแม่เอ้ยอุ้มใคยเนี่ยมันไหมตัวหายเอาแน่ดิบหายม่ได้แมวอุ้มหาย mẹ ơi, ờ, đợi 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 ừm, mẹ sẽ ôm này, mẹ sẽ um này, mẹ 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 mẹ